วันนี้คลิปเนี้ยพ่อแบงค์จะพาเด็กๆอ่ะไปดูต้นคริสต์มาสของจริง ต้นใหญ่มาก แล้วก็ไปดูว่ามีของขวัญอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสหรือเปล่า
ที่ฟิวเจอร์มันมีด้วยเหรอ
โอ้นั่นไงมีเพื่อนๆหาของขวัญกันอยู่เต็มเลย อุ้ยไบร์ทขึ้นไปแล้ว ค่อยๆหานะไบร์ทหุยหุยไบร์ทเจอไบร์ทเจอ เจออะไรลูก
พ่อแฟ
โอ้ยไบร์ทได้โทรศัพท์เหรอ หนึ่งสองสาม
We wish you a Merry Christmas.
ว้าว ว้า ว
We wish you a Merry Christmas.
ว้า ว ว้าว ว้า
We wish you a
ว ถึงแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ YouTube เป็นวันคริสต์มาสก็เลยมาแต่งตัวแบบว่าเป็นซานตาคลอสกันเลยพ่อแบงค์จะบอกให้ว่าวันคริสต์มาสอะคือวันอะไร วันคริสต์มาสก็คือวันสำคัญของศาสนาคริสต์วันกำเนิดพระเยซู
ใช่ไว้คุยไว้คุยเรื่องวันคริสต์มาสตอนกลางคืนด้วย
ใช่พ่อแบงค์จะบอกว่าวันคริสต์มาสเนี่ยในศาสนาคริสต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันครอบครัว เด็กๆก็จะต้องมาอยู่ในครอบครัวแล้วก็มากินเลี้ยงกัน กินปาร์ตี้กัน เป็นปาร์ตี้
เหรอ พี่เบค
ปาร์ตี้ไก่งวง
เบคก็จะปาร์ตี้นะ
ใช่เขาทำไก่งวงกินด้วยนะ ไก่งวงตัวใหญ่ๆ
เอ้ย ไก่งวงไว้ไม่เคยเห็น
เคยเห็นไก่งวงไหม ไม่เคยเห็นน้องบิงเคยเห็นไหม
หนูเคย
เออ ใช่ ไก่งวงเนี่ยตัวใหญ่ๆอ่ะที่
ใหญ่ๆ
ใช่ กินแล้วอิ่มมากเลย แต่ว่าอะไรอีกรู้ไหมที่เด็กๆชอบก็คือ ตอนที่เด็กๆหลับอ่ะ ซานตาคลอสจะมา
ถ้าเราดู santa คลอส santa คลอสจะเขินเหรอ
ใช่ เด็กซานตาคลอสจะมาตอนเด็กๆหลับ เขาจะเอาของขวัญน่ะ มาเอาวางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสเลย วันนี้คลิปเนี้ยพ่อแบงค์จะพาเด็กๆอ่ะไปดูต้นคริสต์มาสของจริง ต้นใหญ่มาก แล้วก็ไปดูว่ามีของขวัญอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสหรือเปล่า
ที่ฟิวเจอร์มันมีด้วยเหรอ
ใช่ เด็กๆไปไปดูของขวัญที่ต้นคริสต์มาสกันดีกว่า ไป อ้าว สวัสดีครับ ตอนนี้น้องบิงน้องไบร์ทมาหาของขวัญนะ ของขวัญอยู่ที่ใต้ต้นคริสต์มาสข้างหลังเรา พ่อแบงค์อะเตรียม
หาไม่เจอนะ
หรอหนูหาไม่เจอเหรอ น้องไบร์ทน้องไบร์ท santa คลอสเอาของขวัญมาให้เราแล้วเมื่อคืนเนี้ย ไปดูกันเลย
แต่ว่าเราไม่ยังไม่ได้ใส่ชุด santa คลอส santy เลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวไม่เป็นไร เราไปดูของขวัญที่ใต้ต้นคริสต์มาสกันก่อน ไปเร็วไปเร็ว ต้นคริสต์มาสต้นเนี้ยเราต้องค่อยๆขึ้นบันไดไปนะ ขึ้นไปทางนี้ก็ได้น้องไบร์ท
อยากขึ้นไปอ่ะ
โหนั่นไงมีเพื่อนๆหาของขวัญกันอยู่เต็มเลย อุ้ยไบร์ทขึ้นไปแล้ว ค่อยๆหานะไบร์ท เจอไหม นี่ไงต้นคริสต์มาสอะ มีของขวัญอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสหรือเปล่า เพื่อนๆช่วยกันหาหน่อยสิ น้องไบร์ทน้องไบร์ท มันอยู่ในมันอยู่ในมันอยู่ในลูกโป่งนี่เปล่าค่อยๆหยิบนะ หุยหุยไบร์ทเจอไบร์ทเจอ เจออะไรลูก
โทรศัพท์
โอ้ยไบร์ทได้โทรศัพท์เหรอ น้องไบร์ทได้โทรศัพท์เป็นของขวัญคริสต์มาส
โทรศัพท์ของ
เออน้องไบร์ทได้โทรศัพท์เป็นของขวัญนะเอาไปให้แม่กิฟดูสิเผื่อแม่กิฟจะชอบ
ไหนได้ของขวัญเหรอ ในนู้นเหรอ
โอ้หนูได้ของขวัญเป็นโทรศัพท์ iPhone หนูจะได้เล่นเกมแล้วก็ต้องเอาไปเรียนรู้เรื่องหนังสือหนังหาด้วยนะโอเคไหม
ไปเราไปดูกันต่อไป
ไปดูอีกสิมีอีกเปล่ามีอีกเปล่าของบิงนะของบิงยังไม่ได้ของขวัญเลยนะ น้องบิงลองดูซิมีอะไรหรือเปล่าของขวัญบิงอ่ะ
จะตกนะ
ไม่ตกหรอก
เปิดให้ไหม
ค่อยๆขยับมา อ่ะพี่ไบร์ทหยิบให้น้องให้พี่ไบร์ทหยิบให้เอาละครับดูของขวัญบิงนะจะได้อะไร เฮ้ยเฮ้ย ได้อะไรอ่ะพ่อแบงค์ช่วยพ่อแบงค์ช่วย เปิดแล้วเปิดแล้ว ว้าวของบิงได้กระเป๋าตังค์ <laughs> น้องบิง
พ่อ
ของใคร
เธอ
ของพ่อเหรออุ้ยน้องบิงได้กระเป๋าตังค์อะมีตังค์หรือเปล่าน้องเปิดดูสิจะได้เอาตังค์ไปซื้อของขวัญเอาตังค์ไปซื้อของเล่นหยิบดูสิมีตังค์เปล่า
หนูเห็นพ่อ นี่
อ๋อเห็นพ่อนี่ของบิงได้อันนี้เอาไป ไปซื้อของเล่นเลย ไปออกได้ออกได้ น้องบิงของขวัญอยู่ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องของขวัญกันเดี๋ยวเราไปดูพี่ว่ามีอะไรอยู่ แกะตรงไหนนี่นี่ทางแกะอยู่ตรงนี้ นี่ เปิดประตูเลย นี่ตรงนี้เรื่องตรงนี้ เข้าไปดูซิของขวัญมีอะไร เออ มีคุณแม่อยู่ในของขวัญโอ้เด็กๆเด็กๆดีใจไหม ดีใจมากเลยมาเอาของขวัญมาดูข้างนอกดิเอาของขวัญมาดู โอ้โห ของขวัญสวยมากหอมแก้มของขวัญหน่อย หอมแก้มของขวัญหน่อยโอ้โห ดีใจไหมลูกดีใจไหมของขวัญเป็นแม่กิฟต์อ่ะ <laughs> มีเพื่อนมาเล่นด้วยหนึ่งคนเพื่อนชื่ออะไรครับ
แม่หมีสอดของรัก
ชื่อมะหมี่อ๋อมัดหมี่มัดหมี่ <laughs> ไบร์ทพาน้องมัดหมี่ไปดูของขวัญตรงนู้นเปล่านู่น ไปไปดูกันไป ของขวัญที่ไบร์ทเปิดได้อ่ะ โหน้องไบร์ทจะพาขึ้นไปดูของขวัญข้างบนเหรอ น้องมัดหมี่ขึ้นไม่ไหว โอ้ดูบิง <laughs> บิงขึ้นไวมาก <laughs> โอ้โห น้องมัดหมี่ขึ้นไปแล้ว โอเค น้องไบร์ทน้องไบร์ทหยิบของขวัญให้มัดหมี่หน่อย นี่ของขวัญมัดหมี่อยู่ในรูนี้ หยิบมาหยิบมา เอ๊ะใส่หมวกให้มัดหมี่เลย <laughs> ใส่หมวกเลยลูกหนูใส่หมวกให้ให้เพื่อนหน่อย ใส่ได้ไหมอ๋อ งั้นใส่ให้ตัวเองก็ได้ ใส่ให้ตัวเอง โอเค อ่ะลงได้ <laughs> อ่ะงั้นใบน้ำก่อนใบลงให้ดูก่อน ไปนางมัดหมี่ไม่ลงแล้วเหรอ มาเถอะไปเล่นตรงนู้นกันต่อ งั้นงั้นเดี๋ยวน้องไบร์ทไปแล้วนะอ่าไปเล่นของขวัญตรงนี้กัน <laughs> น้องไบร์ทหนึ่งเอา <laughs> หนึ่งถึงสามก่อนหนึ่งสองสาม
We wish you a Merry Christmas.
ว้าว ว้า ว
We wish you a Merry Christmas.
ว้า ว ว้า ว ว้า
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ว หนึ่งสองสาม ว้า วหนึ่งสอง สาม ว้าวหนึ่งสองสาม
The tidings we bring
ว้าวหนึ่งสองสาม
to you and your kin.
น้องบิงมึน ล้มไปแล้ว
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like Happy New Year.
เย้ถึงขนาดแล้ว